เกมค่อนข้างมันนะครับ มันมากเพราะว่า ทีมเจ้าบ้านเองของปัตตานี FC เนี่ยเขาก็เต็มที่เขาก็วางแผนมาดีนะครับในการทำเกมรุกนะครับแต่สตูลก็เราก็วางแผนมาค่อนข้างจะรัดกุมนะครับเพราะว่าเราถือว่าเป็นการเยือนทีม ปัตตานีเนี่ยถือว่าเป็นทีมหัวตารางของนี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็การวางแผนของโค้ช
ครับผม ครับผม
สตูลยูไนเต็ดเนี่ยถือว่า เข้าเป้าเลยนะครับเพราะว่าวางแผนรับไว้ก่อนแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของเกมรุก
ครับ
นะครับมีโอกาสหลายลูกเลยในช่วงของครึ่งหลังนะครับถ้าเกิดว่าทำประตูได้ในครึ่งหลัง
ครับครับ
คิดว่าก็แต่ว่าวันนี้ก็โอเคแบ่งแต้มมา หนึ่งแต้มก็ถือว่าเป็นความสุขของแฟนบอลชาวสตูลแล้วครับครับผม
ครับผม ผลงานของทีมเล็กแรกเนี่ยพอใจไหมครับ
ก็ถือว่าในระดับที่ กลางตารางนี่ก็ถือว่าโอเคสำหรับการทำทีมของสตูล ในการรับมาใหม่ของผมและก็ทีมงานบอร์ดบริหารในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนบอร์ดบริหารประธานสโมสรด้วยนะครับนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ ส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมี
ครับผม
น้องๆที่เคยเล่นกับทีมสโมสรสตูลยูไนเต็ดในรอบที่ผ่านมาแต่ว่า
ครับ
ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ช่วงแรกเราก็พลาดไปนิดนึงนะครับมาช่วงหลังเราก็สามารถเก็บแต้มได้ครับครับครับโอเค
ครับผม เลขสองเนี่ยครับจะมีการเสริมตัวไหมครับ
มีการเสริมตัวไหมก็มีส่วนหนึ่งก็คือตัวจากในจังหวัดสตูลของเราเองที่เป็นดาวรุ่ง
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งก็ ไม่ทันในส่วนของการเข้าชื่อส่งรายชื่อในวันก่อนก็ถือว่าเป็นดาวรุ่ง
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็ผมมีแผนที่จะเพิ่ม เสริมในส่วนของกองหน้าจากต่างชาติคน แล้วก็หลังต่างชาติคนหนึ่งนะครับที่จะมาเสริมให้กับทีมสตูลยูไนเต็ดมีความแข็งแกร่งขึ้นนะครับนี่ก็วันนี้เรามีแค่ตัวเดียวต่างชาติเราเสริมมาอีก2คนก็น่า
อืม ครับผม อืม ครับผม
จะสุดมันนะครับ <laughs> ก็แฟนบอลสตูลครับขอให้ทุกคนนะครับได้สนับสนุนนะครับทีม
พูดอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับ
สโมสรของเรานะครับทีมสโมสรสตูลยูไนเต็ดทีมมหาชนของคนสตูลต่อไปก็จะเป็น ทีมที่สร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวสตูลนะครับวันนี้เราก็ได้มาแบ่งแต้มนอกบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นสำคัญของแฟนบอลชาวสตูลนะครับต่อไปก็ นัดในบ้านที่จะมีขึ้นนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมาร่วมสนับสนุนเชียร์กันเต็มที่นะครับเต็มสนามครับ
ครับขอบคุณมากครับ <laughs>
ครับขอบคุณครับ